สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะจ้าวันนี้เราจะเทพื้นบ้านกันแล้วเด้อลุงแม่โคหนูไว้ไหนอ่ะเอาไว้ไหนลุงนี่กิ้งมาังไงเลยเเาในนี่ลยกิ้งเลยกิ้งเลยโอ้ท่อก่อนก็ได้อ๋อท่อก่อนอืมขออนุญาตถ่ายเด้อครับครับผมพี่ให้คนเสื้อสีเท้าะยกคนเดียวก็ได้ไว ไว้นี่พี่นัทก็ไปซื้อโถสื้ลุงจ๋าแม่โคหนูไปไหนอะฮะแม่โคลุงไปไหนอะแม่โคหายแม่โคหายเก็บไฟไฟเกิดก็ได้มั้งมาแล้วนะสุขขาอยู่หนุนดอยรถานการต่อไป มาแล้วท่อมาแล้วท่อเอ้ยได้สิเอ้ยนะคะพี่นัทเมื่อไหร่จะหมดเว้นมหมดกรรมจริงๆเด้อได้สีเด้อนะพี่กิ้งให้หนูซะสามรอบพื้นได้นิ่มเอ้พื้นได้แข็งพี่พี่ช่วยกิ้งให้หนูหน่อยพื้นได้แข็ง <laughs> <laughs> ขำจ้างเอาก็แน่นแล้ว เฮ้ยอย่าไปว่าเขาเด้กเราเราตัวจ่อยฝึกเขาเด้กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดเ,กกเดี๋ยวดูขาเขาซะก่อนเด้อพี่อย่าเด้ออย่าเด้อเอย่าเด้ออย่าไปแซวเพื่อนเด้อระวังกันเด้อน,นี่เราจะเทพื้นฝังพ่ออ๋อพ่อเพิพ่งสาวให้ทำไมกังเขน โอ้ oh, สาวไฟฟ้ารุ่นใหม่นู้นสิจี่ทำไปก่อนทำไปก่อนไอเอาไฟออกก็ยังเอาไฟชอ็อตเมียมเลสเนี่ย <c oughs> เอาดีๆได,ด,ด้ลุงไฟช็อตหนูเด้ <c oughs> เออ่ะมาอีกแล้วทอ่ทอทอ่อท่อลุงผู้จัดก,การร้านหนูไปไหนเนี่ยวันนี้ลุงข้ามายอย่างยินครับผม ฮะอ๋อบินนี่เอาเงินเอาเงินไม่ได้หรอเอาบินอย่างเดียววอฮะอากาศดีป้ะ <Yep. S 1> เออดีเนาะมาอยู่วะพี่ให้เช่าปีละสองพัน เลยได้ลุงเอาละเนาะอ๋อ่าลุงทำสายไฟทำสายไฟสายใหม่อืมระยองระยางเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่เกกะนี่เอาขึ้นหลัง <inte> บ <brothers and sisters> <function als> ้านเลยนี uh, <father> ่สายนี่น <siglo achi bizarre> ี่ไอ้ผู้จัดการร้านไอไปอยู่สายเาน เอาหลานวันนี้ผู้จัดการเอาหลานอยู่ค่อยทำอะไรค่อยก็ไม่เคยถูกใจใครครั้งสักนิดหนึ่งชีวิตค่อยมันเป็นอย่างนะนะพ่อหนูไม่เคยถูกทำอะไรถูกใจใครก็้สักนิดหนึ่งเลยเดี๋ยวพ่อเนอะใช่ใช่ นี่ FC เอฟซีเหล็กเก่านะเอฟซีที่เราเก็บมาเนาะนะคะหนูอยากบอกว่าเราต้องประหยัดเงินและเราต้องเซฟเงินแล้วโชคดีของพี่นัทอยู่อย่างหนึ่งคือลุงเขาบอกหนูก็บอกลุงไปตรงตรงเลยเงินไม่ค่อยมีหรอกลุงเนาะมีแต่ไม่นะไ,ไม่มากเนาะซื้อที่ไปหมดแล้วก็บอกลุงเขาว่าลุงเออเหล็กเก่าสามารถใช้ได้ไหมโอเคลุงบอกลุงทําได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเอฟซีเนาะนะ,ะลุงบอกว่าทําได้หมดทุก ทุกสิ่งเอฟซี FC หนูก็เลยประหยัดเงินนะคะไปได้อีกเยอะนะคะเอฟซี FC ทุกคนนะคะเนาะนะคะตอนนี้พี่นัทก็กําลังเร่งทําห้องน้ํานะคะเอฟซี FC. เพราะว่าพี่นัทได้ไม่ต้องไปเข้าห้องน้ํานี่นเอฟซีทั่วทิศทั่วแดนนะคะเอฟซีเนาะนะคะเราลําบากได้เราไอ้นี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่นัททนลําบากทนอะไรทนทนกับปัญหาทุกอย่างได้นะคะเอฟซี FC. เพราะพี่นัทผ่านมาเยอะนะคะโดนมาเยอะ นะคะใครเข้าใจก็เข้าใจใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะคะเอฟซีเนาะหนูก็อยากบอกว่าหนูเหนื่อยไหมเหนื่อยมากหนูท้อไหมหนูท้อแต่หนูไม่ถอยเนาะนะคะหนูท้อแต่หนูไม่ถอยหนูขอสู้ขอเดินหน้าทำนะเอฟซีหนูก็บอกแล้วที่นี่คืออนาคตที่นี่คือบ้านที่นี่คือครอบครัวนะคะที่หนูต้องอยู่นะคะ ขอบคุณพี่พี่ทุกคนนะคะที่ดูคลิปให้เนาะวันนี้ที่ต้องทําก็คือห้องน้ําน่าจะเอา้าเมื่อกี้ลืมลืมสั่งอิดใช่ไหมพี่นะคะใช่ไหมทําไมเราไม่สั่งอิดเลย,ยน,นุบอกไปให้พี่เดยเด็ดเดี่ยวบัวก็ไดอ่อิดแดงห้องน้นะําน่ะอิดขาวอิดแดงมีจักก่อนเอนเอ,เอแมน อ๋อต้องเทพื้นก่อนอเออนีอ่เห็นมเอฟซีทุกอย่างของหนูนะคือค่าใช้จ่ายอะไรเซฟได้หนูก็เซฟเหล็กที่เหลือกลับมานะเอีช่างบอกทําไม่ได้หนูก็บังคับต้องทําให้ได้แล้วพี่ทําได้ไหมได้เออนั่นแหละเอฟซีเห็นไหมก็ต้องทําให้ได้เอซีชชเออได้หมทั้าสดชื่นเอ ใครจะทําอะไรใครจะเอาอะไรสบายใจไปหมดเราคนเรานะคะเอฟซี FC, หนูจะบอกดีชั่วจะรู้อยู่ที่ตัวเองนะคะเอฟซี FC. ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปโพธนาอะไรทั้งสิ้นนะคะเอฟซีกดนะคะดีชั่วอยู่ที่ตัวทําอำสูงต่ําอยู่ที่เจ้ามือบอเอาบอเอาเอาใหม่สิเอาใหม่ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ ลงต่ำอยู่ที่เจ้ามือเออและเดี๋ยวเดี๋ยวผู้จัดการร้านเจ้าไปไหนเอาหลานอยู่ตอนนี้เอาหลานอยู่โอ้ผู้ใดโทรมาอ่จบคลิปให้หน่อยนะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเอฟซีทุกท่านเนาะนะคะอ่ขอทํางานก่อนเด้อนะคะเอฟซีงานทั้งวันห้องน้ํานะคะเอฟซีเมื่อวานเทคานเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ